เชฟยันมาแล้วสาระและความบันเทิงครบครันที่นี่ทุกวัน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กรณีเรื่องใหญ่ค่ะ เรื่องสัมภเวสีต่างประเทศนะคะยายตาต้าที่มาดูหมิ่นเหยียดหยามเชฟยันว่าไม่ใช่เจ้าของร้าน เชฟยันเป็นเจ้าของร้านพิซซ่าเป็นของตัวเองนะคะ ก่อนจะมาฟังที่เชฟยันจะเอาคืนยายตาต้านะคะช่วยกดไลค์กดแชร์เครือข่ายมาแล้วมาแล้วของเราด้วยค่ะแล้วมาฟังพร้อมๆกันเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเชฟยันมาแล้วมาแล้วเด้อมาแล้วเด้อก็กลับมาพบมาเจอกับพ่อแม่พี่น้องบอบโอนกรุบกรุบกันเนี่ยเหมือนเดิมก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอขอบพระเดชพระคุณทุกท่านนะครับที่ส่งคลิปเสียงของพวกสัมภเวสีมาให้ผมฟังเนื่องจากผมไม่มีเวลาไปดูพวกเขานะครับขอบคุณจากใจนะครับที่ช่วยเป็นหูเป็นตาเป็นจมูกให้เชฟยันนะครับเนาะอ้าวมาแล้วเราก็ลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับกับเรื่องราวแห่งบ้านกกอกหัวข้อข่าวเมียนเสดยศาลยกฟ้องแผ่นดินจะสูงขึ้นทันทีรายละเอียดของข่าวมีดังต่อไปนี้ ประชาชนคนไทยค่อนประเทศนะครับยังไม่ลืมคดีน้องชมพู่นะครับแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็จะรอว่าจังสั้นนะครับเรื่องราวบ้านกกอกนะครับยังคงให้ความสนใจของผู้คนเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าคดีน้องชมพู่เนี่ยเป็นคดีที่แปลกที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับเนาะหากศาลยกฟ้องทำไมแผ่นดินจะสูงขึ้นเพราะว่าคนที่กล่าวหาชัยพลนะครับทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมเนี่ยจะสิ้นคนนับถือทันทีนะครับอ้าปากปุ๊บขี้ลอยเข้าปากปั๊บทันที ตลอดจนสัมภเวสีนะครับที่ไปหากินอยู่แถวเมืองนอกนะครับเปิดช่องได้แค่3วันก็ว่าได้นะครับเนาะสะเออออกมาเล่าแบบหน้าไม่อายนะครับไม่มีตัวย่อครับผมไม่ย่อเลยครับเดี๋ยวผู้ฟังจะสับสนนะครับก็คือยายตากับพวกนี้แหละเอาปลาแดกไปฉีกให้ฝรั่งกินนะครับเสียชื่อเมืองผู้ดีหมดนะครับในนามคนไทยคนหนึ่งนะครับผมนี่แหละเชฟยันนี่แหละรู้สึกอายแทนนะครับมีแฟนคลับนะครับส่งเสียงมาให้ผมฟังว่าเชฟยันเป็นจังสั้นเชฟยันเป็นจังซี่นะครับเชฟยันยกย่องคนผิดเพื่อหวังเงินมึงรู้ได้ยังไงครับว่าลุงพลผิด ผมไม่เคยได้รับเงินจากลุงพลแม้แต่สตางค์แดงเดียวนะครับถ้าคุณคิดอย่างนั้นแสดงว่าคุณคิดผิดนะครับหรือว่าคุณคิดว่าได้เงินจาก YouTube ใช่ไหมตัวคุณก็เหมือนกันนะครับลองคุณทำคลิปแดกหรือว่าเดินเที่ยวเหมือนแต่ก่อนดูสิลองทำดูสิทำเหมือนแต่ก่อนเลยให้รีบทำตั้งแต่วันนี้นะครับว่าจะมีคนดูคุณถึง100 คนไหมไม่ต้องมาออกคลิปเหยียบหน้าคนโน้นคนนี้ให้สังคมเห็นหรอกครับพวกคุณทำได้ยังไงครับหากญาติพี่น้องพวกคุณโดนแบบนี้คุณจะรู้สึกเจ็บไหม เกลียดพวกเขาเกลียดชัยพลเกลียดมากเกลียดมายทำไมพวกคุณเอาข่าวพวกเขาลงทุกวันหน้าไม่อายหมาเยอรมันเนาะครับเนาะผมนี่แหละเชฟยันไม่เคยโกรธไม่เคยเกลียดใครผมสามารถทำข่าวได้ทุกคนเพื่ออยากให้สังคมรุ่นหลังครับได้เห็นแล้วก็อย่าไปทำแบบนี้เป็นเยี่ยงอย่างนี่ก็คือตัวตนของผมนะครับไม่ใช่พวกคุณนะครับเกลียดเขาทุกวันปากเกลียดทุกวันลงข่าวเขาทุกวันพวกคุณไม่อายหมาเหรอครับ <laughs> โอ้ยพวกคุณนี่แก่แล้วแก่เลยแก่แบบไม่มีคุณค่านะครับบ้านผมก็เรียกว่าบ่เป็นตาซีแตกแดก <laughs> กลับมาบ้านตัวเองนะครับก็จะถูกดำเนินคดีนะครับเพราะว่าการกระทำของคุณนะครับแม้มีเสียงคุยกันจุกจิกจุกจิกนะว่าเชฟยันเนี่ยน่าจะโดนฟ้องนะครับที่ไปกล่าวหาแม่น้องชมพู่ว่าซานตรงไหนครับผมไปกล่าวหาตรงไหนถ้าเวลาผ่านไปสิ้นปีนี้นะพวกคุณไม่ฟ้องผมนะครับผมจะฟ้องพวกคุณกลับทันทีนะครับข้อหาอะไรข้อหาที่ให้ผมรอนาน <laughs> คุณอย่าลืมนะครับถ้าคุณกลับมาเมืองไทยเนี่ยนอกจากคุณจะโดนข้อหาหมิ่นประมาทแล้วนะครับคุณจะต้องโดนบ่าวอุดรนะครับทำโทษด้วยการข่มขืน3เดือนหรือว่า90วันนะครับวันละ3รอบก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็น โดนเซิงเอาบ่โดนเซิงนะ <laughs> โดนบ่าวอุดรเซิงแน่นอนนะครับ <laughs> กลัวพวกนั้นไม่รู้ว่าเป็น FC นะครับอยากให้เขารู้ว่าเป็น FC หมอผีนะครับทยอยเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามเป็น Family พะนะคุณเคยถาม Family บ้างหรือเปล่าครับว่าพวกเขารู้จักคุณหรือเปล่า <laughs> เครือมาแล้วทุกคนนะครับพวกเรารู้จักกันหมดนะครับกินข้าวด้วยกันนะครับทุกคนรักกันเหมือนพี่เหมือนน้องเป็นไงล่ะ Family ถ้าไม่ด่าชัยพลมีใครสนใจดูคลิปคุณบ้างไหมแม้แต่ไอ้ทะแนหัวไม่มีขนนะครับยังต้องแอบช่องอื่นเลยนะครับคือหมดสิ้นปัญญาแล้วนะครับทั้งเพจทั้งช่อง YouTube เนี่ยถูกผิดตายดับอนาถนะครับนี่ก็คือผลกรรมที่ตามมา ต่อนะครับเนาะการที่ผมออกมาเล่าข่าวแบบนี้นะครับหลักๆเลยนะครับผมก็อยากให้สังคมไทยนะครับอยู่ด้วยกันนะครับไม่ต้องมาผิดใจกันเพราะคนอื่นนะครับพวกคุณมาตัดสินคนไม่ได้นะครับนอกจากศาลท่านจะพิจารณานะครับอยากตัดสินคนนะครับผมแนะนำให้พวกคุณนะครับไปตายซะแล้วก็เกิดใหม่นะครับเนาะท่านแน่ก็เหมือนกันนะครับไปเรียนกฎหมายมาใหม่นะครับส่วนยายตากับเพื่อนก็ไปเรียนเป็นผู้พิพากษานะครับเนาะดีกว่าจะมาเป็นขยะสังคมนะครับถ้าคุณดูคลิปนี้นะครับรีบไปตายๆกันให้หมดนะครับแผ่นดินไทยจะได้สูงขึ้นนะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับอยากให้พวกนี้ไปเกิดใหม่กด1 <laughs> ท่านแนะก็เหมือนกันนะครับส่งทีมงานมานับด้วยนะครับถ้าเสียงผมต่ำเกินครึ่งผมจะยอมเชื่อพวกคุณแล้วก็ยายตานะครับยายตาหอยหมีนี่แหละกับเพื่อนๆนี่แหละหากคุณชมแล้วนะครับมาตรวจสอบด้วยนะครับคะแนนเสียงของคุณชนะผมเนี่ยผมจะเชื่อคุณทุกอย่างนะครับอ่านคอมเมนต์ของแฟนคลับด้วยนะครับไม่ใช่จะลงข่าวด่าเขาอย่างเดียวนะครับมาดูความรู้สึกของประชาชนที่เขาเข้าดูคลิปคุณด้วยว่ามีความรู้สึกอย่างไงนะครับรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นบ้างเข้าใจไหมจ๊ะ เฒ่าแล้วเด้อแม่ยายเอ้ย สิตายแล้ว ก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวเป็นคราวที่เกิดขึ้นสำหรับวันนี้นะครับ หากท่านผู้ชมชมแล้วมีความคิดเห็นประการใดเมียนเสดยคอมเมนต์มาใต้คลิปเลยครับเด้อ สถานีต่อไปอยากรู้ว่าจะเป็นข่าวอะไรนะครับ มองมาหน้าจอกดติดตามพวกเรา แล้วเจอกันอีกสักครู่ สวัสดี บ๊ายบาย ปุ้นปุ้น